เรื่องของรถนะครับแล้วก็ตัวของคน2คนซึ่งหายนะครับออกไป3ปีละผลปรากฏว่าไปเจอรถเมื่อ2วันก่อนครับที่บ้านร้างแห่งหนึ่งและตัวพ่อนะครับของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไปตามร้องเรียนกันมาวันนี้ตัวของเจ้าของบ้านร้างคนดังกล่าวเนี่ยนะครับยังคงขอเลื่อนคำให้การครับเนื่องจากว่าอยากจะปรึกษาทนายก่อนครับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเรียกเจ้าของบ้านร้างเลขที่ 125/53 และ 125/2 ซอยกรุงเทพนนท์ 1 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีที่พบรถกระบะของสองสามีภรรยาที่หายสาบสูญไปถึง 3 ปีมาให้ปากคำในวันนี้ในเวลา 15 นาฬิกาเพื่อหารายละเอียดการมาจอดรถของรถกระบะคันดังกล่าวและความเกี่ยวพันระหว่างเจ้าของบ้านกับพันตำรวจเอกนพสุพัฒน์ที่ถูกกล่าวหาว่าน่าจะอาจมีส่วนร่วมนะครับและก็ส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านนั้นชื่อว่านางสาววิลสาจันทรบัญชรครับได้โทรศัพท์มาขอเลื่อนนัดกับพันตำรวจโทปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์ครับรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีโดยอ้างว่าขอปรึกษากับทนายส่วนตัวก่อนแล้วก็พร้อมให้ปากคำในช่วงสัปดาห์หน้าด้านพันตำรวจเอกชาญสิริสุขรวยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนนทบุรีบอกว่าตอนนี้ได้ส่งสำนวนทั้งหมดให้กับทีมงานสืบสวนตำรวจภูธรภาค 7 ไว้หมดแล้วนะครับส่วนการพิสูจน์รายละเอียดอย่างเช่นรอยคราบเลือดรอยนิ้วมือแฝงที่พบในรถและก็เส้นผมนะครับที่พบอยู่ที่กระถางข้างตัวบ้านคาดว่าจะรู้ผลภายในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะคราวนี้จุดสังเกตที่สำคัญที่เกิดขึ้นในคดีนี้ล่าสุดก็การพบรถกระบะของนางอรสาที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะแต่ปรากฏว่ามีการเชื่อมโยงไปถึงนายแพทย์ตำรวจท่านหนึ่งด้วยบอกว่าอาจจะเข้าไปพัวพันกับการหายตัวไปของสามีภรรยาคู่นี้แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราติดตามตรวจสอบกันต่อไปถามผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรีท่านบอกว่าต้องหาศพของทั้งคู่ให้พบก่อนจึงจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้ดังนั้นตอนนี้สังคมเกิดความสงสัยค่ะว่าตกลงแล้วสามีภรรยาคู่นี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แล้วตำรวจจะดำเนินการอย่างไรหากว่ามีนายตำรวจอีกท่านหนึ่งเข้าไปพัวพันในคดีติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้คุณ
ครับ
PaKaWaT Chomsri รายงานค่ะ
การพบรถกระบะของนางสาวอรสาเกิดทรัพย์ผู้สูญหายไปพร้อมกับนายสามารถนุ่มจุ้ยเมื่อ 3 ปีก่อนที่บ้านร้างแห่งหนึ่งเลขที่ 125/53 และ 125/2 ซอยกรุงเทพนนท์ 1 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี บวกกับการพบเส้นผมจำนวนหนึ่งตกอยู่บนพื้นดินข้างตัวบ้านและร่องรอยการโบกปูนซีเมนต์ซึ่งมีลักษณะเป็นรอยโบกทับใหม่ในห้องด้านหลังของบ้านซึ่งอยู่ติดกับจุดที่พบเส้นผม ทำให้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีทำการออกหมายเรียกบุคคลที่มีชื่ออยู่ในบ้านร้างหลังดังกล่าวมาสอบปากคำในวันนี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้อย่างไรบ้าง และมีส่วนรู้เห็นเรื่องรถกระบะของนางสาวอรสาที่สามารถเข้ามาจอดในบ้านร้างด้วยหรือไม่ แต่นางสาววิสาจันทรบัญชรผู้ที่มีชื่อตามจ่าหน้าซองจดหมายที่พบอยู่ในตู้จดหมายหน้าบ้านขอเลื่อนการสอบปากคำโดยอ้างว่าขอปรึกษาทนายความก่อนโดยจะพร้อมเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีในสัปดาห์หน้า
ภายในน่าจะ 4-5 วันก็น่าจะทราบผลแล้วก็จะส่งผลไปให้ทางภาค 7 ครับ
และกับตัวเจ้าของบ้านหรือผู้มีชื่ออยู่ในบ้านมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนได้กี่วัน
ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็มาครับแต่ว่าก็คงเนิ่นนานไม่ได้อะเพราะว่าเร็ววันนี้เราต้องส่งให้ทางภาค 7ดำเนินการแล้วครับ ครับ
คดีนี้พนักงานสืบสวนและสอบสวนของสภ.เมืองนนทบุรีทำงานร่วมกับตำรวจภูธรภาค 7 เจ้าของพื้นที่ที่พบสามีภรรยาคู่นี้หายตัวไป ซึ่งอยู่ในไร่ของพี่สาวนางอรสา ที่มีที่ดินอยู่ติดกับที่ของนายแพทย์ตำรวจท่านหนึ่ง พลตำรวจตรีธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกว่าการสืบคดีนี้ต้องหาร่างของทั้งสองสามีภรรยาให้พบก่อน ซึ่งการเข้าตรวจค้นบ้านร้างขณะนี้กำลังรอหมายศาลอนุญาตให้ทุบหรือจุดต้องสงสัยซึ่งจะเป็นจุดคลี่คลายปมว่าการเสียชีวิตมีจริงหรือไม่ในบ้านหลังนี้และเสียชีวิตเพราะอะไรการที่จะเชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจท่านหนึ่ง
รวมทั้งมีการตรวจสอบภายในบ้านโดยละเอียดนะครับแล้วก็ได้เก็บร่องรอยเช่นร่องรอยเท้าของคนนะครับเป็นรอยเท้ารวมทั้งรอยรองเท้าโดยให้พิสูจน์หลักฐานเก็บตรวจสอบเปรียบเทียบและภายในใต้ถุนบ้านเนี่ยมันมีลักษณะการโบกปูนใหม่แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอะไรเพราะเรายังไม่สามารถเราต้องใช้คำสั่งศาลในการที่จะเข้าพิสูจน์ทราบ นะครับแล้วก็พอดีมันค่ำวันที่3ก็ได้ขอหมายค้นอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าทำการโดยท่านผู้ช่วยจรัมพรสุรมณีเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดในการตรวจค้นแล้วนำกองพิสูจน์หลักฐานกลาง เจ้าที่วิสาสทั้งหมดมาร่วมในการตรวจสอบก็ได้พยานหลักฐาน หลายรายการนะครับในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุพยานในที่พื้นที่นนทบุรี
ขณะเดียวกันนายสว่างนุ่มจุ้ยเข้าพบกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้เร่งสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ โดยยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือระบุว่านายสามารถและนางสาวอรสาทำงานเป็นลูกจ้างในไร่สับปะรดของพันตำรวจเอกนายแพทย์ท่านหนึ่งสังกัดโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าว เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่จึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยขอให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมสั่งการเร่งขุดหาศพเชื่อว่ายังคงอยู่ในไร่ดังกล่าว และหาตัวผู้ที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดครั้งนี้ ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้ระงับการเดินทางออกนอกประเทศของพันตำรวจเอกนายแพทย์คนนี้แล้วเพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศและโทรศัพท์ไปยังผู้บัญชาการภาค 7 ให้มีการคุ้มครองพยานครอบครัวผู้สูญหายและปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายศพหรือทำลายหลักฐาน ประเสริฐแสนประเสริฐถ่ายภาพ PaKaWaT Chomsri ดรีนิวส์ทีวีรายงาน